ถ้าช่วงนี้เริ่มที่จะเข้าสู่อะไรคะ
ฤดู
ฤดูหนาว ฤดูหนาวก็คือลมหนาวเริ่มมาแล้ว
ค่ะ
นะคะ ช่วงนี้แหละไอ้รอยต่อนี่แหละเขาเรียกว่าไข้หัวลม
อือฮึ
ไข้หัวลมเนี่ยคือไข้ที่มันเปลี่ยนฤดู มันทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้ง่าย
ค่ะ
เพราะอะไรเกิดการเจ็บป่วยได้ง่ายเพราะอะไร มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่อาจารย์จิวพูดนั่นแหละ
อือฮึ
พอเกิดการเปลี่ยนแปลงปุ๊บถ้าร่างกายทำไมคะภูมิต้านทานไม่ดี
ค่ะ
ถ้าเราจะสังเกตนะคะช่วงรอยต่อพวกนี้คนจะเจ็บป่วยกันเยอะ แต่บางคนเป็นบางคนไม่เป็นเพราะอะไรภูมิต้านทานของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน บางคนถ้าอยู่ในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอ พักผ่อนน้อย อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย กินอาหารไม่ค่อยดูแลสุขภาพ จะเกิดการเจ็บป่วยได้ง่ายกว่า คนปกติ
ค่ะ
นะคะ คือทุกคนมีโอกาสหมด แต่ถ้าช่วงรอยต่อมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราปรับตัวทันเราก็ไม่เป็นไร เขาบอกว่าฤดูหนาวเนี่ยมันจะเกิดเกี่ยวกับเรื่องของโรคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะคะอาโปธาตุมันจะมีปัญหา
อือฮึ ค่ะ
เสมหะนะคะเสมหะในทางแพทย์แผนไทยก็จะแบ่งเป็น3ตอนเนาะ
อืม
สอเสมหะอุระเสมหะแล้วก็คู่เสมหะพวกนี้จะทำให้เกิดอาการได้หมด ทางแก้มันก็จะมีหลายวิธีในการป้องกันตัวเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูโรคอย่างที่บอกหนึ่งในนั้นก็คือภูมิแพ้โรคที่เกี่ยวกับเรื่องของฤดูหนาวมากับฤดูหนาวนะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นพวกหอบพวกหืด นะคะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของระบบการหายใจ ยิ่งผู้ป่วยที่อายุสูงวัยเกี่ยวกับเรื่องของปอดพลังเขาเรียกว่าปอดเนี่ยเป็นพลังเป็นลมปราณบางทีจะเริ่มทำไมคะผู้สูงวัยก็จะมีพลังที่อ่อนแออยู่แล้วหย่อนอยู่แล้วเขาเรียกว่าหย่อนทางแผนไทยเรียกว่าหย่อนนะคะมีอาการหย่อนอยู่แล้วภูมิต้านทานไม่ดีอยู่แล้วช่วงนี้แหละจะเป็นปัญหาค่อนข้างเยอะบางคนจะถามว่าเอ๊ะหน้าหนาวแล้วจะกินอะไรนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องทำอะไรคะถ้าหนาวก็คือเราต้องทำให้ร่างกายเราอบอุ่นขึ้นก็กิน
อืม
อาหารที่มีฤทธิ์ที่มันอุ่นหน่อยนะคะไม่ใช่ว่าพอหนาวไปกินร้อนเลยบางทีมันก็จะ หักล้างกันเกินไปไข้หัวลมที่เขาฮิตๆกันเลยนะคะเมนูท็อปฮิตคือแกงส้มดอกแค แกงส้มดอกแคมันมีทั้งเปรี้ยวทั้งขมทั้งหวานอย่างดอกแคเนี่ยมันมีความขมนะแต่มันมีความหวานด้วยมันไม่ถึงกับขมจัดถูกไหมคะความเปรี้ยวของอะไรความเปรี้ยวของแกงส้มทำให้เลือดลมมันไหลเวียน
ค่ะ อือฮึ
ฟอกโลหิตฟอกเลือดฟอกลมเสมหะ
รส รสเปรี้ยวถูกไหมคะ
ใช่รสเปรี้ยวค่ะและนอกจากนั้นในแกงส้มยังมีเครื่องยาเยอะแยะเลยกระชาย
อืม ค่ะ
ถูกไหมคะมีอะไรอีกมีหัวหอม
ร้อนๆทั้งนั้น
ร้อนๆที่เป็นฤทธิ์ร้อนเกือบทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะทำให้เกิดการร่างกายมันอุ่นขึ้นทำให้เกิดความอบอุ่น
ค่ะ อืม